สุดยอดมากๆวิ่งสวนกันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม สมัยนี้อุ้ยเจ้าพระยาปิดเศษเบอร์6เบอร์6ก็ท่านผู้ชมนี่ โอ้ เยอะมากๆหลายอีหลี โอ้ ฝรั่งคนญี่ปุ่นเนาะ คนเกาหลีญี่ปุ่น มาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชมเรือดินเนอร์ล่องแม่น้ำเจ้าพระยามาอีกแล้ว เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์6เด้อท่านผู้ชมเด้อ เคยจะให้ดูว่าเรือดินเนอร์แม่น้ำเจ้าพระยาจะเยอะขนาดไหนกำลังล่องลอยจะสวนกันแล้วท่านผู้ชมเดอะโอปูเลน กับเจ้าพระยาปิดเศษ สีชมพู เดอะโอปูเลน โอ้ สุดยอดมากๆวิ่งสวนกันเลยท่านผู้ชม ขอบสีเหลืองในเจ้าพระยาปิดเศษเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบสีชมพูฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน สุดยอดมากๆ เรือดินเนอร์เยอะมากมาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชมเรือดินเนอร์ ประเทศใดเนาะโหเจ๋งๆ ตอนนี้ขึ้นมาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่ง มาถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เขาเจ้าให้มาจักเนาะ ตอนแรกบอกว่า no no no
You sound amazing.
<laughs> เขยไทยก็แอบก่อนเห็นฝรั่งปิดหน้าไว้องหนึ่งนี่เขยไทยถ่ายต้องขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม สมัยนี้อุ้ยเจ้าพระยาปิดเศษเบอร์6เบอร์6ก็ท่านผู้ชมนี่ โอ้ เยอะมากๆหลายอีหลี โอ้ ฝรั่งคนญี่ปุ่นเนาะ คนเกาหลีญี่ปุ่น เที่ยวไทยไอคอนสยามเรือดินเนอร์ท่านผู้ชม คนจะแน่นๆมากๆมื้อนี้เป็นวันเสาร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันเสาร์วันเสาร์ เขาเจ้าก็จะมาหลายประเทศมากๆข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งไกลมาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือจะให้ดูว่าเขาเจ้าเดินออกมาเนี่ยแน่นมากๆเลย เรือดินเนอร์2ลำเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลำที่2ก็อยู่ท่าที่4ของไอคอนสยามท่านผู้ชม นี่ก็มาถ่ายรูปกันเป็นครอบครัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ เย่เย่ อ๋อในคนนั่งรถเข็นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นั่งรถเข็น ขึ้นมาค่อยนั่งก็ได้นะ เพราะว่า ยังแข็งแรงอยู่ ก็จะมาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิตท่านผู้ชมเด้อน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะเกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นคนจีน อันนี้ก็เจ้าถ่ายรูปกัน <laughs> คนประเทศใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> <laughs> ยังเนาะ แม่นกลุ่มเขาบ่เนาะท่านผู้ชมนะ เขาหัวดีแต่น่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะ หัวดีมากๆ เยอะมากๆ 462 คนท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม รอบสุดท้ายเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็เขาจะมายืนถ่ายรูปกันอยู่นี่ ช่วงนี้เวลานี่ก็ 3 ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันเสาร์ นี่จะเป็นคนอินเดียถ่ายรูป โดเรมอนยังอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ก็ปิดไฟแล้ว นี่ก็มีผู้สาวมา ผู้สาวมาถ่ายรูป เมลิเดียกำลังเข้ามาเลยท่านผู้ชม เสียงโฮกันสนั่นเลย น่าจะตืดกันสนุกมากๆท่านผู้ชม อาปะจาปะเจเด้อท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห อาฮะ อาฮะ โอ้ พอ นี่ก็เขาจะถ่ายรูปกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นทีมเนาะ อาปะจาปะเจ เย้ อ๋อ แต่เขาลุมเขา ประตูทางเข้าไอคอนสยามแทบแตกท่านผู้ชมผม โอ้ย เพิ่นอยากได้กล้องงามๆถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ เดินกันเป็นขบวนเลย ก็จะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้ข้าพเจ้าจะขอลาจบแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ